นี่บอกจะเขียนมังงะ เรารู้เปล่าจะเขียนมังงะ เราต้องมีความรู้อะไรบ้าง ถ้าเราบอกเราจะเขียนมังงะหนึ่งเรื่องจำไว้เลยว่าเนื้อเรื่องหรือตัวหนังสือสำคัญมาก มันสนุกว่ะ เด็กหลายคนถามพี่บอกว่าพี่ผมอยากเขียนมังงะ อยากให้สอนมังงะ แต่ว่าเรานึกออกเปล่า คือพวกเนี้ยมันต้องเขียน storyboard เป็น และก่อนจะเขียน storyboard เป็นต้องรู้จักเรื่องของมุมมอง ต้องรู้จักเรื่องของการลำดับภาพลำดับภาพยังไงแล้วคนอ่านรู้เรื่อง สมัยก่อนที่พี่เริ่มต้นเขียนมังงะแรกๆลำดับภาพมาปุ๊บบอกบ่น อ่านไม่รู้เรื่อง หรือไม่เอาให้รุ่นพี่เปิดอ่าน รุ่นพี่ถามหลิวช่องเนี้ย มันกำลังทำอะไร โอ้โห ถือว่าสอบตกกันนะ คือถือว่าสื่อแล้วคนอ่านไม่รู้เรื่อง คือพวกเนี้ยมันต้องมี แล้ว พอเรามีความรู้พวกนี้หมด ซึ่งความรู้พวกนี้ใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี กว่าจะมีเสร็จปุ๊บ พอเราพร้อมเราจะเขียนการ์ตูนหนึ่งแผ่น เรารู้ไหม การ์ตูนหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น เขียนวันหนึ่งเนี่ย ถ้างานระดับเกรดกลางๆเนี่ยมีฉาก มีนู่นมีนี่มีนั่น เอาอย่างที่พี่เขียนนะ วันหนึ่งประมาณ3แผ่น 3แผ่น4แผ่น วันหนึ่งนะ นั่งทำงานเป็น10ชั่วโมงอะ ได้วันหนึ่ง 3-4 แผ่น ถ้าเอาเกรดดีๆเลย แบบญี่ปุ่นเขียน มีแบบ detail เยอะๆรายละเอียดเยอะ วันละแผ่น เผลอๆวันเดียวไม่ได้ด้วยเผลอๆวันเดียวได้อาจจะได้แค่ครึ่งแผ่น ในการทำงานจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันใช้เวลามาก แล้วเราบอกว่าเราอยากเขียนการ์ตูนมังงะ พี่เอ่ยมาทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่ความรู้ทั้งหมดที่มีจนถึงเวลาที่เราเขียน1แผ่น ว่า1วันว่าหลังวันเราได้ประมาณกี่แผ่น มันจะเสียเวลาเปล่าเลยที่เราเขียนมาทั้งหมด ถ้าเนื้อเรื่องเราไม่ดี พี่จะบอกทุกคนเสมอว่าถ้าเนื้อเรื่องการ์ตูนที่เราเขียนมันไม่สนุก มันจะไม่ต่างอะไรกับการที่เราละลายเวลาทิ้งในแต่ละวัน เพราะมันเสียเวลาเปล่า ฉะนั้นเนื้อเรื่องจึงสำคัญมากๆ ถ้าเราบอกเราจะเขียนมังงะหนึ่งเรื่องจำไว้เลยว่าเนื้อเรื่องหรือตัวหนังสือสำคัญมาก ถ้าตอนนี้ศักยภาพของพวกเรา ที่อยากเขียน ซึ่งแน่นอนเด็กทักมาถามพี่อยากเขียนนั่นเขียนนี่ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนกับพี่เอง หรือว่าเด็กที่มาตาม inbox หรือว่าตามช่อง YouTube อยากเขียนการ์ตูน ทั้งหมดเนี่ยมันใช้เวลาในการเตรียมตัวเป็นเดือนเป็นปี แต่ เราสามารถเตรียมความพร้อมได้ไปพร้อมๆกันอย่างเช่น อ่ะผมจะเขียนมังงะ อีกปีหนึ่ง2ปี ผมจะต้องศักยภาพถึงพอที่จะเขียนมาให้ได้ เราเริ่มฝึกเขียนมุมมองคนเขียนรอยยับเสื้อผ้าทำ screen tone แบ่งลำดับภาพ ควบคู่ไปกับอะไรรู้ไหม การคิดเนื้อเรื่อง การคิดเนื้อเรื่องคือเราไม่ต้องใช้ ศักยภาพในการเขียน แต่เราใช้สติปัญญา ฉะนั้นพอตอนคิดในเรื่องเราก็อาจจะบอกว่าเอ้ยผมคิดในเรื่องผมคิดไม่ออก ผมก็จะเขียนยังไงครับ เรื่องสั้นเรื่องยาว คราวนี้พี่ถึงบอกว่า พี่ถึงมีคอร์สนี้ พี่จะเปิดต้นปีหน้า สอนเขียนนิยายสไตล์ light novel light novel ด้วย ไม่ใช่นิยายแบบนิยายเป็น light novel light novel กับนิยายธรรมดาต่างยังไงครับอาจารย์ ถ้านิยายธรรมดาก็จะอารัมภบทเยอะ นู่นนี่นั่นบรรยายเยอะแยะ แต่ถ้าเป็น light novel ก็จะฉับฉับฉับเป็นเหมือนแบบไม่ต้องพูดมาก แต่ใช้การดำเนินเรื่องเอา แล้วก็คำพูดก็จะดูร่วมสมัยขึ้น จะแตกต่างจากนิยาย ฉะนั้นคอร์ส light novel พี่ที่พี่เปิดเนี่ย ต้นปีเนี่ยเด็กลงเต็มเกือบหมดเลย แล้วเด็กส่วนมากเป็นเด็กคอร์สมังงะ เพราะว่าพอทุกคนเริ่มเขียนมาการ์ตูนกับพี่มาเรียนกับพี่มาปีหนึ่ง2 ปีอะ ทุกคนอยากจะมีการ์ตูนเป็นเรื่องคราวนี้เขาเนื้อเรื่องเขาไม่ดีพอเอาไงพอถึงจุดจุดหนึ่งทุกคนจะรู้เลยว่าศักยภาพของเราพอที่จะเขียนภาพได้ ยิ่งพอมาเรียนรู้ด้วยกันรู้เลยว่าทำงานแต่ละภาพแต่ละช่องแต่ละกรอบ มันใช้เวลามาก ฉะนั้นถ้าเนื้อเรื่องไม่ดีมันก็เผาเวลาทิ้ง ฉะนั้นคอร์ส light novel พี่จะสอนอะไรบ้าง สอนเรื่องสั้น วิธีการเขียนเรื่องสั้นยังไงให้มันโดนใจให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะเรื่องสั้นคือเหมือน one shot อะ คือ เปิดมาต้องจบต้องโพะหักมุมนี่เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนเขียนจะนำเสนออะไร อาจารย์ที่เขาสอนเนี่ยเขาก็จะสอนเรื่องของพวกนี้การ์ตูนเรื่องสั้นการ์ตูนเรื่องยาวการ์ตูนเรื่องยาวเนี่ย ก็คือเด็กหลาย ๆ คนอยากจะเขียนการ์ตูนเรื่องยาว แต่ลืมไปว่า มันต้องเริ่มจากสั้นก่อน เพราะเด็กหลายคนบอกทำไมคิดยาวไม่ได้เหรออาจารย์เขียนยาวไปเลย อย่าลืมว่าการ์ตูนเนี่ยถ้าเขียนมันพิมพ์เป็นเล่ม มันมีเรื่องของต้นทุนการพิมพ์ มีเรื่องของเสนอสำนักพิมพ์ ซึ่งเวลาไปเสนอสำนักพิมพ์เราอาจจะเสนอไปในแบบเรื่องยาว แต่สำนักพิมพ์เขาจะบอกเลยว่าลองไปกระชับและตัดให้มันเป็น one shot หรือ one shot ก็คือตอนเดียวจบ 30 หน้า 40 หน้า แต่ถ้าเป็นเรื่องสั้น เรื่องสั้นก็จะประมาณ180 หน้า ไปเขียนเป็นเรื่องสั้นก่อนอาจจะเล่มเดียวจบ 2 เล่มจบ ถ้ามันสนุกแล้วมันขายได้ เราค่อยขยายความจากตรงนั้น ไปเพิ่มอีกทีหนึ่งฉะนั้นอาจารย์เขาจะสอนเรื่องการผูกเรื่องการวาง wave ของการ์ตูนที่มันแบบเนื้อเรื่องของนิยายที่มันมีความสนุกมีความซับซ้อนมีจุดเบรกจุด point จุดที่มันกระตุ้นอารมณ์รู้สึกว่าคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะอ่านเล่มถัดไปต่ออย่างเลยเขาจะมี trick ของเรื่องของพวกนี้ด้วย เพื่อปรับใช้ในการที่เราเอาไปเขียนการ์ตูน ฉะนั้นคอร์ส light novel เนี่ยมันคาบเกี่ยวกัน สมัยก่อนมันไม่มี แต่ตอนนี้มันคาบเกี่ยวแล้ว เพราะว่าเด็กหลายคนอยากจะเขียนเรื่องเขียนการ์ตูนเป็นแบบเล่มๆ เอาไปปรับใช้กับมังฮวาได้เอาไปปรับใช้กับมังงะได้เป็นเล่มๆได้ ฉะนั้นเนื้อเรื่องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราบอกพี่ว่าเราอยากเขียนการ์ตูน เราจำเลยว่าเราต้องขัดเกลาโครงเรื่องของเราตั้งแต่ตอนที่เป็นตัวหนังสือ เสร็จปุ๊บพอมันอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกว่ะเพื่อนอ่านแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเร้าใจหรืออาจจะลองทำเป็น light novel เป็นนิยายเอาไปแบบลงตามเว็บไปลงโพสต์ในตรงไหนออนไลน์เดี๋ยวที่คนสนใจเข้ามาดูเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นตัววัดกระแสได้ ถ้าสมมติมันมีความน่าสนใจ เราเสนอสำนักพิมพ์พิมพ์เป็นเล่มอีกมันก็ยังได้เลยหาเงินได้แต่ตอนที่ยังเขียนภาพไม่เป็นเนี่ยแหละแต่ตอนที่เป็นตัวหนังสือพอศักยภาพของภาพเริ่มดีขึ้นอย่างหลายๆคนเอานิยายของตัวเองมาเขียน พอศักยภาพของภาพเริ่มดีแล้วก็คือพี่มีลูกศิษย์หลายคนที่ยังเรียนคอร์สส่วนตัวเนี่ยเขาเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ทำพวกนิยาย ติดอันดับ best seller ด้วยเขาเนี่ยเขาเอานิยายของเขาที่ติด best seller ขายดีเนี่ยซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองอะมาเขียนเป็น การ์ตูน กับพี่ก็มาช่วยดูกรอบช่วยสอนนู่นสอนนี่สอนการจัดองค์ประกอบภาพลำดับภาพเปลี่ยนจากนิยายให้มันเป็นการ์ตูนเพราะว่าเปลี่ยนรอบนี้มันไม่เหนื่อยเปล่าเพราะว่ามันถูกพิสูจน์มาแล้วจากตอนที่ขายเป็น นิยายหรือเป็น light novel ว่ามันขายได้คราวเนี้ยพอมันเป็นภาพมันก็พอสบายใจได้ไปเปราะหนึ่งแล้วที่เหลือก็มาเน้นเรื่องของภาพเรื่องของ character เรื่องของมุมมองการระดับภาพทำการ์ตูนยังไงจะให้มันออกมาดูดีใช่อย่างที่พี่บอกเราว่าถ้าเราคิดจะเขียนการ์ตูนหรือใครก็ตามที่อยากจะเขียนการ์ตูนเนื้อเรื่องเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพยายามขัดเกลาและควบคู่ไปกับงานด้านภาพ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆพอถึงจุดหนึ่งที่งานด้านภาพเราศักยภาพมันได้ละซึ่งแน่นอนตอนนี้เราบอกว่าเราอยากเขียนการ์ตูน พี่ก็จะบอกน้องๆหลายๆคนว่าศักยภาพมันไม่ถึงนะเพราะว่าหัวหรือสัดส่วนหรืออะไรหลายๆอย่างที่พี่พูดไปทั้งหมดสเปคที่เราจะต้องเขียนการ์ตูนเนี่ยมันยังไม่ได้แต่บอกว่างั้นก็แย่เสียอาจารย์ไม่ เราสามารถพัฒนาควบคู่ไปได้ก็คือภาพแล้วก็แบ่ง part ไปพัฒนาส่วนของภาพก็คือเรื่องของฝีมือในส่วนที่มันเริ่มต้นขึ้นตามไปด้วยได้ก็คือเรื่องของนิยายตั้งแต่เนื้อเรื่องถ้าเราบอกว่าเราอยากเขียนนิยายนะไม่รู้หลักการเราก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราเขียนพวกหัวเขียนสัดส่วนอ่ะ มันไหลไปเรื่อยแต่ถ้ารู้หลักการเมื่อไหร่เราจะรู้เลยว่าเราควรจะตีขอบจินตนาการของเรามากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นไอ้เรื่องนิยายนี่แหละมันมาจากสมองเราถ้าเราไม่มีหลักไม่มีหลักคิดไม่มีจินตนาการเราจะไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่ามันจะควรพอแค่ไหนอะไรกำลังจะเรียกคำว่าพอดีอะไรคือเชื่อว่ามันเกินไปอะไรเงี้ยเราจะไม่รู้แต่การเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ทั้งหมด จักรวาลทั้งหมดของการเขียนนิยายหรือการตีกรอบจินตนาการของเรา ให้ออกมาดูดีฉะนั้นถ้าใครสนใจหรือว่าเราสนใจเนี่ยพี่บอกเลยว่าคอร์สเนี่ยสอนเขียนนิยายสไตล์ light novel นะเป็นคอร์สใหม่พี่แกะกล่องเลยรุ่นที่1เนี่ยเริ่มต้นเดือนมกราปีหน้าพี่ก็เริ่มสอนแล้วถ้าใครสนใจก็ มาทักพี่ได้